ใหม่เป็นเทพแห่งโอสถ ใครที่ยังไม่เคยดูไปดูตอนเก่ากันก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็วันนี้ผมมาทดสอบไมค์นะครับ ถ้าเกิดมีเสียงแตกๆไงก็ขอโทษด้วยนะครับ
ข่าวด่วนจากพิราบสื่อสาร เอ๊ะ เอเรน ลอร่า ผู้ฝึกของผมนั่นเหรอ
ดิฉันขอลาการฝึกสอนเนื่องจากเป็นอาการไข้ และขอลาออกจากการเป็นครูฝึกสอนค่ะ
จู่ๆก็พูดแบบนี้ไร้ความรับผิดชอบสิ้นดี แล้วเจ้ารู้เรื่องอะไรไหม ไม่รู้สิครับ เธออาจจะลาออกเพราะว่าอาการไข้ก็ได้ หลังจากเห็นแบบนั้น ใครก็ไม่อยากเข้าใกล้เราทั้งนั้นแหละ ทั้งทั้งที่การสอนลูกศิษย์ก็คือการฝึกแบบหนึ่งแท้ๆ ฟาร์มาเอ๋ย เอายานี่ไปให้เธอ คราวนี้ยาพิลึกอะไรอีกล่ะ ครับ นี่น่ะเหรอโลกภายนอก ประเทศแห่งนี้อยู่แถวยุโรปเลยรอยต่อของยุคกลางและยุคใหม่ โลกที่ไม่มีรถยนต์หรือเครื่องบินและเทคโนโลยีต่างๆ ไม่เจริญนัก ยุคที่มีความสำคัญระหว่างผู้คนยังมีบทบาทอยู่ และมีความสำคัญอยู่ บางที่อาจจะใช้ชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องทำงานหนักก็ได้ อย่างน้อยก็ไม่ทำงานจนตายแล้วนะ
ถึงแล้วครับนายน้อย คฤหาสน์ตระกูลเบเนฟอร์ตครับ
ต้องการอะไร
เอ เอ เอเรนเหรอ
จะมาฆ่าปิดปากเพราะรู้ว่ารู้ความลับใช่ไหม
ใจเย็นก่อนเอเรน นี่ดูสิ ผมไม่ได้เอาไม้เท้ามาด้วยนะ เชื่อหรือยัง
งั้นมาที่นี่ทำไม
ผมมาวันนี้เพราะท่านพ่อสั่งมา ท่านพ่อให้ผมเอายามาให้ต่างหาก เราเองก็ถามท่านพ่อเรื่องสูตรยาแล้ว แต่มันก็แค่ยาบำรุงธรรมดาแท้ๆ เราเองก็ได้สับเปลี่ยนกับยาที่คล้ายกับพาราเซตามอล หวังว่าจะได้ผลนะ
ทำไมท่านบรูโน่ถึงทำยาให้เราล่ะ แค่ยาลดไข้ฉันเองก็ทำได้อยู่แล้ว ไม่ต้องลำบากมาทำให้ฉันหรอก นี่คงไม่ใช่ยาพิษใช่ไหม
ไม่ใช่นะ เออ แล้วก็ผมเอานี่มาให้ เธอระแวงเราสุดๆเลยแฮะ แว่นตากับยาแก้เคล็ดที่นิ้ว
ใส่ยาพิษเอาไว้สินะ
ไม่ได้ใส่นะ เชื่อใจผมหน่อยเถอะ และก็ช่อดอกไม้นี่ ผมได้ยินมาว่าคุณจะเลิกเป็นครูฝึกสอน ผมจะขอบคุณสำหรับที่ผ่านมา เอเรน
ขอขอบคุณ นี่มันดอกไม้สกายบลูนี่นะ ที่เราชอบ ฟรามาจำได้ด้วยเหรอเนี่ย
อันที่จริงผมไม่อยากให้คุณลาออกเลย
ทำไมล่ะ นายเองก็ไม่จำเป็นต้องมีครูฝึกแล้วนี่ นายน่ะมีพลังมหาศาลของเทพแห่งโอสถอยู่นะ นายน่ะใช้พลังของศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์ได้ตามต้องการอยู่แล้วนี่ ฉันจะไปได้สอนอะไรอีกล่ะ
ผมน่ะไม่คิดจะใช้ศาสตร์เวชศักดิ์สิทธิ์ตามอำเภอใจหรอกนะ
อย่างที่ฉันเคยพูดไป จะไม่มีใครรู้เรื่องตัวจริงของนาย ถ้านายจะปิดบังเรื่องพลังของนายเอาไว้ จากพ่อและครอบครัวของนาย อย่างนั้นแล้วฉันขอร้องอย่าได้ใช้พลังในทางที่ไม่ดีเลยนะ
ผมเองก็ไม่เข้าใจเรื่องศาสตร์เวชศักดิ์สิทธิ์เลยสักนิด ผมเลยอยากให้เอเรนมาสอนผมไงล่ะ จากนี้ไปช่วยกลับมาสอนได้ไหม ผมต้องการคุณนะ เอเรน
ว้าว้าว้าฉันเหรอ
ผมหมายถึงความรู้ ก็มันไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับศาสตร์เวชศักดิ์สิทธิ์บันทึกเอาไว้ในตำราแพทย์นี่นะ เพราะแบบนี้ผมเลยไม่เข้าใจเรื่องพลังศักดิ์สิทธิ์เวท ผมเลยอยากได้คุณเอเรนมาสอนนะ ผมหวังว่าเอเรนจะเปลี่ยนใจ งั้นขอตัวกลับก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ
เอ๊ะ เนี่ยมันหึถึงจะพูดแบบนั้น ฉันก็ไม่ยอมเชื่อง่ายๆหรอกนะ ว่าแต่ผสมยาพิษแบบไหนมานะ ยาพิษที่เทพแบบโอสถปรุงงั้นเหรอ ลองทดสอบดูหน่อยก็ได้ เอาละ ถ้ามีพิษผสมอยู่แล้วก็จะทำปฏิกิริยากับสารละลายที่เราเตรียมเอาไว้ละจงออกมาศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามีพิษแล้วก็จะทำปฏิกิริยานั้นแน่นอน ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ สมแล้วล่ะที่เป็นเทพแห่งโอสถ ไม่มีปฏิกิริยาแม้แต่น้อย นี่คงเป็นยาบำรุงของท่านบรูโน่จริงๆสินะ ดูท่าเราจะกังวลไปเอง ฉันไม่น่าสงสัยท่านฟาร์มาเลยนะเนี่ย เอ๊ะ นี่รสชาติแบบนี้ไม่ใช่ยาของท่านบรูโน่นี่
อ้าว ปกติแม่ง ยารสชาติห่วยเหรอวะ
โถ่เอ้ย โดนหลอกซะได้ มีพิษผสมจริงๆด้วยสินะ ต้องรีบทำยาแก้พิษซะแล้ว สูตรพิษแก้พิษ สูตรพิษแก้พิษ อยู่ไหนนะ เอ๊ะ รู้สึกว่าดีขึ้น ไข้ลดลงแล้ว แต่ทั้งที่เมื่อกี้ยังรู้สึกไม่ดีเลยแท้ๆ อาการเจ็บคอก็ไม่มีแล้ว เป็นไปได้ยังไง ยาบำรุงของท่านบรูโน่ไม่มีทางได้ผลดี ขนาดนี้แน่ๆ งั้นก็เป็นยาบำรุงของฟาร์มาที่ทำขึ้นมางั้นเหรอ ไม่สิ นี่มันไม่ใช่ยาบำรุง แต่เป็นยารักษาสินะ
ไว้ใจผมเถอะ ผมต้องการคุณนะ
นั่นสินะ เทพแห่งโอสถก็เป็นหนึ่งในเทพผู้พิทักษ์ ไม่เคยมีบันทึกว่าเทพแห่งโอสถทำร้ายผู้คน
วันต่อมา
ฟาร์มาไปฝึกกันเถอะ เอ๋
เอเรนดีใจที่กลับมานะครับ นี่มาทั้งชุดเกราะเลยเหรอครับเนี่ย
แง่ล่ะ ก็ฉันเป็นครูฝึกนี่นะ อีกอย่างใส่ชุดเกราะแล้วฉันรู้สึกปลอดภัยเยอะเลยล่ะ
ฮ่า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 อ่า ยังไงก็เถอะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันดีล่ะ เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะนะ
อ่า เหมือนตอนนี้จะฝึกเวทกันอยู่ ก็น่าจะไม่มีจุดภาค งั้นก็พูดแบบนี้แหละ ใครอยากรู้จุดภาคก็ไปหานะ ไม่ไหว ไปละ อ่า ใกล้ค่ำแล้วเหรอเนี่ย กว่าจะสอนนายให้ครบทุกเรื่อง คงใช้เวลาเป็นครึ่งปีแง่ๆ ขอโทษนะครับที่ทำให้แว่นหายนะครับ เอ่อ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องห่วง ฉันเอาแว่นสำรองมาตั้งสามอันแน่
อย่างนั้นเองเหรอครับ แต่ว่าทำไมเอเรนไม่หาอะไรมัดแว่นไว้ล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะได้ไม่หลุดยังไงล่ะ
เอ๊ะ ไม่เอาอะ ทำแบบนั้นมันดูพิลึกนี่นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นสินะครับ หลังจากเกิดเรื่องขึ้นทั้งหมด เอเรนก็ยังเลือกที่จะอยู่กับเรา
โธ่ ผมติดทรายเต็มไปหมดเลย ฮ่าฮ่า สดชื่นจริง จัง ฟาร์มา จนกว่านายจะควบคุมศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์ได้สมบูรณ์ เราจะมาพยายามด้วยกันนะ ครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ นายน้อย
วันนี้อากาศดีนะครับนายน้อย ผมเองก็คิดอย่างนั้นอัลเฟรด ฉันในตอนนี้มีพลังในการสร้างวัสดุ บ้านนี้มีคนงานมาก ที่กำลังเหน็ดเหนื่อย และก็มีเนตรศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งคนที่รู้ว่าฉันมีพลัง มีแค่ฉันกับเอเรนเท่านั้น
อาจจะวิ่ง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 ไม่มีไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์
แผลในหลอดอาหาร เจ็บตา โพรงจมูกอักเสบ ฟันคุด บริเวณที่เป็นโรคจะเรืองแสงสีน้ำเงิน และถ้าเกิดฉันวินิจฉัยสำเร็จ โรคนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีขาว โรคข้อเสื่อม ถ้าเป็นโรคข้อเสื่อม การใช้กายภาพบำบัดจะรักษาได้ผลดี แสงจะหายไปถ้าเราเลือกการรักษาที่เหมาะสมกับโรค ถ้าเป็นโรคที่เกิดในภายใน จะทำการบำบัดแสงจะอ่อนลง แทนที่จะหายไป เอาละฉันวินิจฉัยอาการและโรคของคนไข้เรียบร้อยแล้ว เท่านี้ฉันก็ได้ประวัติคนไข้แบบคร่าวๆแล้วล่ะ สมแล้วจริงๆที่เป็นบ้านตระกูลแพทย์ มีอุปกรณ์ที่ฉันต้องการทั้งหมดเลย ต่อไปฉันก็สร้างวัตถุดิบกันเลยแล้วกัน ตั้งสมาธินึกถึงโครงสร้างเคมีและสารที่เราต้องการ กลีเซอรอยด์เยี่ยมเลยมาได้ผล แต่นี่เพิ่งจะเริ่มเท่านั้นเอง ต่อไป สารเพื่อลดแรงตึงผิว และสารเพิ่มความชุ่มชื้น กลีเซอรอยด์โมโนสแตนเลต หลังจากที่สังเคราะห์เฮพารินได้แล้ว เอาไปเข้ากระบวนการดีโพลิเมไซส์ให้กลายเป็นเฮพาริน เพื่อเป็นสารประกอบหลักของตัวยา ส่วนของน้ำมันเลือกเป็นส่วนผสมของสารวาเรกับซิลิคอนและแล้วกัน เราเตรียมขี้ผึ้งบริสุทธิ์จากขี้ผึ้งพาเรดิฟิลแล้วทีนี้ก็ใส่ลงไปในปริมาณที่เหมาะสม สีพื้นฐานจะได้มาตอนที่ละลายสารผสมในสภาวะของเหลวรวมกับส่วนผสมของน้ำมันผสม เริ่มการอบอุ่นสารผสมทั้งสองในน้ำอุ่น เตรียมสารผสมที่เล็กน้อยลงในน้ำมันที่เตรียมการใส่สารลดแรงตึงผิวเอาไว้แล้ว จากนั้นก็เร่งการทำงานของสารลดแรงตึงผิวด้วยการคนเร็วๆ เสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เย็นตัวลง เตรียมน้ำมันหอมลงไปในเพื่อสร้างกลิ่นและช่วยทำให้ผ่อนคลาย จากนั้นกวนให้เข้ากัน เท่านี้ก็ได้โลชั่นเพิ่มความชุ่มชื้นที่มีส่วนผสมของเซพารินแล้ว หวังว่าลอตเต้จะชอบนะ
นี่ให้ฉันเหรอเจ้าคะ
ใช่แล้วล่ะ เป็นของขวัญแทนคำขอบคุณที่ดูแลมาตลอดไงล่ะ ลองเปิดดูสิ หวังว่าเธอจะชอบนะ เธอเคยพูดว่ามือของเธอด้านเพราะว่าทำงานใช่ไหม ฉันคิดว่าลอตเต้น่าจะเจ็บมืออยู่บ้างถึงเลือดจะไม่ออกก็เถอะ โลชั่นตัวนี้มีสารเฮพารินอยู่ เอาไว้ทาที่มือส่วนที่ด้านอยู่นะ
ท่านฟาร์มาเจ้าคะ ขอบคุณมากเลยเจ้าค่ะ ดีใจมากเลยเจ้าค่ะ เออ ฉันให้ท่านแม่ทาด้วยได้ไหมเจ้าคะ มือของท่านแม่ก็เป็นแบบเดียวกับฉันเลยเจ้าค่ะ
ได้สิ เธอจะแบ่งให้ใครก็ได้ ถ้ามีอาการอย่างอื่นแล้วก็มาบอกฉันได้นะ
ฟาร์มา ลูกมีอะไรให้แม่งั้นเหรอ
ครับท่านแม่ ถึงมันจะไม่ใช่ของล้ำค่าอะไรมาก แต่ผมได้ทำยาพอกสำหรับอาการปวดหลังของท่านแม่ครับ
ตายจริง ลูกรู้ได้ยังไงเรื่องที่แม่ปวดหลังน่ะ แม่ไม่เคยพูดกับใครเลยนะ แม้แต่พ่อของลูกก็ไม่รู้เลยนะ
ถ้าสังเกตดูดีๆ ก็รู้ครับ เช่นท่าเดินของท่านแม่ดูขาดๆไปบ้าง ท่านแม่ทนไว้เพราะว่าไม่อยากรบกวนท่านพ่อที่ยุ่งอยู่เสมอ ใช่ไหมล่ะครับ
แหม ตายจริง
อาการของท่านแม่ยังไม่รุนแรงถึงขั้นต้องผ่าตัด แค่ใช้ยาพอกน่าจะบรรเทาอาการปวดไปได้ แล้วยาพอกคีโตโฟเมตก็ช่วยให้ท่านแม่ดีขึ้นแน่นอนครับ
ดีเลยแคทเธอรีน ช่วยฉันถอดชุดหน่อยสิ ค่ะ นายหญิง
ผมยังยืนอยู่นะครับ
ไม่เป็นไรหรอก เอาล่ะ ฟาร์มา ช่วยพอกยาให้แม่ทีนะ
ครับงั้นขออนุญาตนะครับ ท่านแม่ครับ ปวดตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ
กูไม่อ่านหรอกเว้ย เฮ้
เป็นยาพอกที่มีความเย็นมากเลยนะ ฟาร์มา อย่าอย่างนั้นหรอกครับ ลูกโตเป็นแพทย์ที่ดีโดยที่แม่ไม่รู้ตัวได้ยังไง แล้วแม่ภูมิใจในตัวลูกจริงๆจ้ะ
ขอบคุณครับ ดีใจเหมือนกันแฮะ
แคทเธอรีนช่วยแต่งตัวให้ฉันทีนะ ค่ะ นายหญิง ฟาร์มายาพอกนี่ ไม่ต้องพันผ้าเอาไว้ จะไม่เป็นไรหรอคะ
ถึงไม่ใช่ผ้าพันแผลก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะยาจะติดกับผิวหนัง ผมทำให้มีกลิ่นอ่อนๆ คิดไว้ว่าท่านพ่อคงไม่สังเกตเห็นหรอกครับ แต่ก็ยัง
ตายแล้ว เก่งจริงๆ เก่งมาก ฟาร์มา แม่ก็รักลูกเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ค่ะค่ะขอบคุณครับท่านแม่
จังเลยนะคะ นายหญิง โฮโฮโฮท่านท่านฟาร์มาเก่งจริงๆนะเจ้าคะ เป้าหมายของฉันต่างจากนี้ไปต่างหาก ทุกคนดีใจมากๆเลยเจ้าค่ะ ที่ได้ยามาจากท่านฟาร์มา
ก็นะ ฉันก็ไม่คิดว่าอาเดรีจะร้องไห้ขนาดนั้น พวกเราน่ะไม่คิดว่าจะได้รับยาจากเจ้านายหรอกเจ้าค่ะ อย่างนั้นเหรอ ทั้งๆที่พวกคนงานก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเนี่ยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ท่านพ่อเองก็ไม่ได้ใส่ใจพวกคนงานเท่าไหร่สินะ ขนาดอาการปวดของท่านแม่ก็ยังไม่รู้เลย
ก็เพราะว่างานของคนชนชั้นสูงมันมากไปมั้งเจ้าคะ ท่านบรูโน่เองก็ไม่มีเวลามาสนใจพวกเราหรอกเจ้าค่ะ
ทั้งๆที่เป็นคนงานของเราเนี่ยนะ
ใช่แล้วเจ้าค่ะ มีเพียงชนชั้นสูงเท่านั้นที่เป็นแพทย์ได้ และโดยทั่วไปแพทย์ชนชั้นสูงจะรักษาเฉพาะชนชั้นสูงเท่านั้น และไม่เคยมาดูแลหรือรักษาคนชนชั้นธรรมดาค่ะ เรียกกันว่าความต่างของชนชั้นเจ้าค่ะ อีกอย่างยานั้นก็มีราคาค่อนข้างแพงสำหรับพวกเราแล้ว บางทีนายหญิงก็แบ่งยาให้ท่านแม่ของฉันบ้าง เพราะว่าเพราะแบบนั้นพวกเราเลยดีใจมากที่ท่านฟาร์มาทำยาให้กับพวกเราเจ้าค่ะ
ปัญหาการแจกจ่ายยาไม่ทั่วถึง และก็ฐานะทางสังคมงั้นเหรอ มันไม่ควรแบ่งแยกคนไข้ด้วยฐานะทางสังคม และก็ถึงคนไข้จะได้ยาไปก็เถอะ ยาพวกนั้นก็เป็นแค่ยาไม่กี่ตัวที่รักษาได้จริง คนชนชั้นทั่วไปที่ไม่สามารถซื้อยาได้ เลยต้องอาศัยไสยศาสตร์ช่วยเหลือ เป็นสาเหตุที่อัตราการรอดชีวิตของคนในโลกนี้ต่ำมาก ค่าเฉลี่ยอายุของคนในโลกนี้มันสั้นมาก
มีผู้ใหญ่เพียงส่วนน้อยที่มีอายุยืนยาว
การรักษาถ้าได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพและเข้าถึงทุกคนได้แล้วก็
แต่ว่าท่านฟาร์มาเมื่อก่อนไม่ได้ใส่ใจฉันขนาดนี้นะเจ้าคะ
เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอ
เจ้าค่ะ วันนี้ก็เลยประหลาดใจเจ้าค่ะ
ลองคิดๆดูแล้วฟาร์มาตัวจริงก็เป็นบุตรชายชนชั้นสูงนี่นะ
และก็ยังมีกฎข้อห้ามของชนชั้นสูงอีกนะเจ้าคะ
นั่นสินะ คงเป็นเรื่องอันตรายที่ชนชั้นสูงมายุ่งเกี่ยวกับชนชั้นสามัญสินะ ฉันเข้าใจแล้ว แต่จากนี้ฉันอยากจะเปลี่ยนมุมมองของผู้คน เข้าใจผู้อื่นและสนใจพวกเรา นี่เป็นหน้าที่หนึ่งของคนที่เป็นแพทย์
ท่านฟาร์มาดีใจจังเลยเจ้าค่ะ
มะ มะ ไม่ใช่นะ คือว่าแบบว่า
ท่านฟาร์มาใส่ใจพวกเราชนชั้นสามัญ ฉันมั่นใจว่าท่านฟาร์มาจะต้องเป็นแพทย์ที่ดีแน่ๆเจ้าค่ะ
ฉันจะพยายามนะ ถ้าเรื่องพลังของฉัน หรือเรื่องที่ฉันไม่มีเงา แล้วก็พวกเขาจะกลัวฉันไหมนะ ในกรณีที่ซวยที่สุด ฉันก็คงถูกฆ่าทิ้งอย่างแน่นอน เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องนั้น ฉันคงต้องเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญต่อคนในโลกนี้ โดยที่พลังแห่งศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ยังไงซะ ฉันเองก็อยากสร้างและมอบยาให้กับให้แก่ผู้คนในโลกนี้ เพราะว่าฉันคือเภสัชกรยังไงล่ะ ท่านพ่อท่านแม่อรุณสวัสดิ์ครับ หือบรานเซ่เหรอครับ ยังไม่ตื่นเหรอครับ บรานเซ่ติดโรคอีสุกอีใสเป็นมาหลายวันแล้ว ตอนนี้อาการกำลังแย่ลงเรื่อยๆ ว่าไงนะ อัตราการรอดชีวิตของคนในโลกใบนี้ต่ำมาก
งั้นก็เข้าสู่ช่วงให้เครดิตผู้แปล ขอบคุณผู้แปลที่แปลมังงะสนุกๆให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากจะอ่านก่อนก็ไปติดตามที่เพจได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ